อยากดูพี่นุ่นลำพม่าลำขวาได้ไหมครับ
เอาได้ น้องรอให้รางวัลกู
ชมพม่าลำขวา
น้องขอมาพี่นุ่นจัดให้ครับไม่ขัดใจ
ไอ้เต้นเก่งหลุดแล้วใส่ดิ
เจิบเจิบ ฮิฮิ เจิบเจิบเฮ้เฮ้เฮ้ ฮิฮิฮิ เอา เฮ้ยเอา เฮ้ย
มึงเอามาให้กูทั่ว น้องเขาให้กูลัน
กูก็ลำเหมือนกัน
เอาไปหาเอาเนี่ยเฮ้ย เอามา
เอา ขวานกู
พี่นุ่นครับ
เฮ้ย
อ่านจดหมายต่อหน่อยครับ ผมเบื่อแล้วครับพม่าลำขวาน
เออ
ผมดูอัศวะลีลาขี่ม้าหน่อยครับ
มามึงเอากับกู
ฮิ เน่ เฮ้ยเจ้า
ตะลุงไอ้ตะลุงเขาบอกตะลุง
เน่
โอ้ยแกะท่ามาเป๊ะ
สายเอวหน่อยจ้า
เอาพี่กบช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่นุ่นครับ
ไม่น้องคนนี้แม่ง
พี่นุ่นครับ
ว่า ไงน้อง
ผมตั้งใจเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงพี่นุ่น
เออ
แต่ผมขอดูที่ทั้ง4คนลำสีบอไดได้ไหมครับ
มึงมาหลันเลยสิโบไตสัน
ไม่เคยขัดใจท่านผู้ชมครับ
แหม่ลำเป็นทีมครับ
มึงไปลำทั่ว จบยัง
บ้าทั้งคณะ
พี่นุ่นครับ
ยังมีกูอีกนี่คือ ว่าไงน้อง
สุดท้ายนี้
เออ
ผมขอดูอีกอย่างได้ไหมครับ
ไม่เรื่องมากไม่ให้ตังค์จักบาท ดูอะไรน้อง
ผมขอดูพี่นุ่นลำเซิงกระติบให้ดูหน่อยครับ
เออ
พี่นุ่นบอกว่าไม่ขัดใจน้องๆจัดให้ครับเน่ เฮ้ย
พี่นุ่นครับ
แม่มึงไง
เฮ้ย FC ใจเย็น
แม่งขอนั่นขอนี่เลยเฮ้ย แม่งนั่งอยู่ตรงไหนที่มันโต๊ะกูป๋าจะบอกดิ
เผื่อเขา
มึงไปเอาหน้ามาหากู
เป็น FC
เร็ว
เผื่อเขาเป็น FC ทำไงอะ
มึงจะแม่งกระดาษแค่นั้นของกูลำนู่นลำนี่
ขออนุญาตดูดน้ำก่อนครับ น้ำไม่ลดนะ
โอ้ยโอ้ย
อะไร
โอ้เสียงดูดน้
เว้ยชื่นใจกินเด้
กินเยอะๆที่ใจกินเยอะๆ เฮ้ย
เว้ยกูได้น้ำส้มเด้กูชื่นใจชื่นใจเด้
เข้าใจกินเยอะๆกินเยอะ
ำยังไม่ดูดเลย ดูหน่อยสิ
ดูดไปเยอะดูดเยอะดูดเยอะ
โอ้ยดินน้ำแข็งกรุบๆเลย
เออ ดูอีกดูอีกดูอีกดูเออดู
ขอบคุณเด้อ
เออ
ขอบคุณเด้อพี่ เวลาไม่เหนื่อยเป็นงี้เด้ น้ำส้มไปช่วยได้ไหมล่ะ โอ้ยดีไป สดชื่นดิ
อร่อยไหม
โอกาสเย็นๆเนาะฝนตกดิ
อร่อยไหม
แม่มึงให้กูตลอดได้
กูเห็นมึงดูดมันมึงดูดได้อร่อย
มึงเอามาให้กูดูนี่เลย
มึงเอาหน้าไหมเขาดาบอะไร
ให้ใครอะ
ให้
เว้ยกลัวมันแปดออกมาข้างๆมึงนะใครมึงน่ะ
มึง
มันทุเรศทุลังอะไรเว้ย
กินน้ำไปจนมามองอะไรเนื้อสมเลย
ระวังสกปรกอ่ะ ฮะ
โอเค เออโหลดเพื่อน
ถูกสุขอนามัย อร่อยให้6สกปรกให้10ดีละ ดีนะให้หลอดไหม